ครับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับเกิดจากการที่มีก้อนไขมันเนี่ยมันไปสะสมที่หลอดเลือดนะครับซึ่งเป็นได้2ลักษณะก็คือเป็นแบบเรื้อรัง ก็คือจะค่อยๆมีการสะสมของไขมันที่ผนังหลอดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนทำให้คนไข้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะหรือว่ามีอาการเหนื่อยง่ายกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบเฉียบพลันซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอาการนำมาก่อนก็ได้แต่ว่าคนไข้มาด้วยเรื่องอาการเจ็บหน้าอกซึ่งทั้งสองลักษณะเนี่ยค่อยๆเกิดตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันตีบเยอะถ้าเกิดเราสามารถวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับเราก็สามารถป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นได้ ก็เดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันนี้เรามีวิธีหนึ่งที่จะตรวจเราเรียกว่าการทำ CT Calcium Score นะครับก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อจะดูหินปูนที่สะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดนะครับซึ่งมันจะเกิดพร้อมกับการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจไปด้วยกันนะครับก็คือยิ่งมีการสะสมของก้อนไขมันมากขึ้นเนี่ยตัวแคลเซียมก็จะมากขึ้นไปด้วยทำให้เราสามารถดูได้ตั้งแต่ระยะแรกๆและมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในอนาคต ก็คือคนไข้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับตั้งแต่ผู้ชายอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป ผู้หญิงเกิน 50 ปีหรือว่าวัยหมดประจำเดือน ผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง น้ำหนักเกินก็คือมีดัชนีมวลกายตั้งแต่ 25 ขึ้นไปนะครับหรือว่าคนไข้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ CT Calcium Score นี่ข้อดีของมันก็คืออย่างแรกก็คือมีความแม่นยำสูงในการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดนะครับเพราะเป็นการเอ็กซเรย์ดูตัวแคลเซียมหรือว่าหินปูนในหลอดเลือดโดยตรง ซึ่งมันเป็นตัวบ่งชี้ถึงภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจโดยตรง อย่างที่ 2 ไม่เจ็บตัวนะครับเราแค่ไปนอนเอ็กซเรย์เฉยๆไม่มีการฉีดสารทึบรังสี ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีรังสีที่ได้ก็ปริมาณไม่เยอะสุดท้ายก็คือมันมีประสิทธิภาพในการประเมินความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในอนาคตค่อนข้างมากครับ ที่เราจะหานี่ก็คือปริมาณแคลเซียมที่สะสมอยู่ในผนังหลอดเลือด Calciumcsore นะครับถ้าเกิดได้เท่ากับ0นี่คือคนปกติก็คือยังไม่มีแคลเซียมสะสมหรือว่ายังไม่มีก้อนไขมันสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดถือว่าเป็นคนปกติตั้งแต่0ถึง100ขึ้นไปเนี่ยกลุ่มนี้ก็เริ่มมีแคลเซียมนะครับหรือว่ามีหินปูนไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดแล้วพวกนี้ก็จะแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือคุมอาหารออกกำลังกายเลิกสูบบุหรี่ลดน้ำหนักเป็นต้นแต่สำหรับคนกลุ่มที่มี Calciumcsore เกิน 100 ไปถึง 400 แล้วพวกนี้เนี่ยก็มีตัว หินปูนไปเกาะที่หลอดเลือดปริมาณพอสมควรแล้วพวกนี้เราก็แนะนำการใช้ยาแอสไพรินหรือว่าการลดไขมันอาจจะต้องใช้ยาในกลุ่ม statin ในกรณีที่เป็นมากๆเลยก็คือเกิน 400 ขึ้นไปแล้วเราก็อาจจะต้องมาตรวจแล้วครับว่ามีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบหรือยังโดยคงจะต้องมาพบแพทย์เฉพาะทางโรคหลอดเลือดหัวใจเพื่อมาตรวจเพิ่มเติมเช่นการทำ exercise stress test หรือบางรายก็อาจจำเป็นจะต้องมารับการตรวจสวนหัวใจครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการตรวจวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจในอนาคตโดยตรง ซึ่งถ้าโดยเฉพาะเรามาใช้ร่วมกับการประเมินความเสี่ยงมาตรฐาน เช่นดูจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ แต่จะทำให้เราช่วยประเมินได้ดีกว่า แล้วก็เป็นการตรวจที่ไม่ต้องเจ็บตัวได้รับรังสีน้อยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการประเมินความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่มีความเสี่ยงการตรวจวิธีนี้ก็จะช่วยทำให้เราประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดในอนาคตได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าเกิดเราทราบเราสามารถให้การรักษาหรือก็ให้การดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้คนไข้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบในอนาคตหรือว่าเกิด heart attack ในอนาคตได้ครับ